สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมีคำถามนะครับมาจาก ใน YouTube นะครับเขาก็ปรึกษาผมบอกว่า คุณแก่มีคำแนะนำไหมกับกรณีที่คนอยากเปลี่ยนสายงานมาทำงานการตลาดดิจิทัลนะครับหรือ Content Marketing นี่แหละว่า ควรทำอย่างไรรับมืออย่างไรนะครับและต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนั่นเอง ต้องบอกว่า เรื่องนี้พูดกันได้หลายมิติมากนะครับแล้วก็ผมเองผมก็คงจะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวได้ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนทำงานข้ามสายนะครับคือต้องบอกว่าทำข้ามสายเยอะมากทีเดียว เพราะผมเองก็ไม่ได้จบด้านการตลาดใช่ไหมครับผมจบอักษรศาสตร์ศิลปะการละครนะครับผมเรียนด้านเขียนบทละครเวที ผมเรียนด้านการวิจารณ์ละครเวทีใช่ไหมภาควิชาผมก็เพิ่งฉลองครบ 50 ปีไปนะครับคือไม่ได้เกี่ยวกับการตลาดเลยนะฮะอาจจะมีเรื่องของการเล่าเรื่องบ้าง เรื่องของการเขียนบทบ้าง แต่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องของการตลาดอะไรใช่ไหมครับผมก็ข้ามสายมาเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็คนหลายๆคนที่ผมรู้จัก หลายคนเองก็ไม่ได้จบการตลาดโดยตรงนะครับก็จบ เช่นวิศวกรบ้าง บางคนก็จบวิทยาศาสตร์บ้างนะครับบางคนก็มาจากสายศิลปะบ้างนะครับไม่ได้ผิดอะไร ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าในแง่ของสายงานนะครับดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการทำคอนเทนต์นะครับเรื่องของการทำ digital marketing ต่างๆเนี่ยการทำ digital media พวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับมันยังไม่มีหลักสูตรทางมหาวิทยาลัยอุดมศึกษาเนี่ยนะครับที่ชัดเจนแล้วก็ เรียกว่า พัฒนานะครับมาพร้อมในปัจจุบัน คือต้องบอกว่ามีมหาวิทยาลัยเปิดหลักสูตรในเรื่อง digital marketing เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็จำนวนนักเรียนก็ไม่ได้เยอะนะฮะถ้าปริญญาโทก็มีไม่กี่ที่นะครับมันก็เลยเป็นหนักเรื่องของพวกประกาศนียบัตรแทนนะครับ แต่อย่างหนึ่งก็ตามเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นว่ามีการประกาศหาคนทำงานอยู่ตลอดเวลา หาคนทำคอนเทนต์บ้าง หาคนทำ planning บ้าง หาคนทำ AE บ้างเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งทาง Google นะครับเองเขาก็พูดบอกว่าเฮ้ยมันต้องพัฒนาแล้วเขาก็มีหลักสูตรในการพัฒนาคนอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ ด้วยเหตุนี้ผมก็บอกว่าโอเคมันเป็นโอกาสนะฮะในการที่คนเนี่ยจะเข้ามาได้มากอีกขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ทีนี้ เรามาคุยกันทีละประเด็นก่อน เวลาพูดถามว่าเรื่องเปลี่ยนสายงานเนี่ยผมบอกเลยว่า การเปลี่ยนสายงานเป็นไปได้ อันนี้ผมไม่เถียง ก็ผมเป็นหนึ่งในนั้นอ่ะใช่ไหม แล้วผมบอกทุกคนว่า ถ้าอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้ แต่ ต้องบอกก่อนมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน คือมันเวลาเราบอกว่ามันเป็นไปได้มันเป็นไปได้แหละ แต่ว่าเป็นเวลาบอกว่ามันเป็นไปได้ง่ายไหมผมบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะ นะครับมันก็มีเรื่องที่ต้องมันมีอุปสรรคที่ต้องสู้นะครับ ถามว่ามันมีอคติเรื่องของ คณะเรื่องของมหาวิทยาลัยมีไหม มี ผมบอกเลยว่ายังไงก็มีนะครับ คือใครมาเถียงผมไม่มีผมบอกเลยไม่จริงหรอก <laughs> ถูกป่ะ สุดท้ายเวลาคุณทำงานด้านพวกเนี้ยมันก็ให้ความสำคัญกับปริญญาระดับหนึ่งอะนะฮะ นะครับ แล้วก็เรื่องของสถาบันเรื่องของเกรดนี่ไอเฉลี่ยเนี้ยมีผลจะไม่มีได้ยังไงล่ะใช่ไหมฮะ คือมันมีนะครับ แล้วก็มันอาจจะมีพวกแบบ เรียกว่าบางบริษัทหรือบางคนที่มีอคติกับเรียกว่าอาชีพบางอาชีพเนี่ยนะครับ ก็ อันนี้ต้องยอมรับว่ามันมีนะ ผมก็ไม่ได้บอกว่าแบบเฮ้ยแบบโหโลกมันสวยแบบเฮ้ยน้องพี่เชื่อว่ามันไปได้ ผมบอกเฮ้ยบางทีมันก็เจอพวกนี้แหละครับ ผมเองก็เจอทำไมผมไม่เจอล่ะใช่ไหมครับ ผมข้ามสายมาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเป็นก่อนที่มี digital marketing อีก ผมเจอมาเยอะมากครับ ผมเจอคน เหยียด เจอคนแซะ เจอคนพยายามที่จะเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเหมือนแบบอุ้ยเด็กอักษรเหรอทำการตลาดเป็นเหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมบอกมีคนเฮ้ยผมเรียนการตลาดมา คุณไม่เคยเรียนการตลาดมาอะไรผมเจอแบบนี้หมดแล้ว <laughs> ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเพราะฉะนั้นคือผมบอกว่าการเปลี่ยนอะเป็นไปได้ แต่คุณต้องรับแรงกดดันได้นะครับ เพราะมันเป็นแรงมันมีแรงกดดันที่เรียกว่าความคาดหวังอยู่นะครับ แล้วก็ คุณง่ายๆมันก็เป็นเหมือนความเชื่อนะฮะว่า ถ้าเกิดเราเอาคนที่ทำงานการตลาดมา หรือคนที่เรียนการตลาดมาเนี่ยมันก็มีทุนเดิมที่มันช่วยใช่ไหมถ้าเกิดเอาคนไม่ทำการตลาดมาเนี่ยมานั่งทำงานการตลาดดิจิตอลใหม่มันคือต้องสอนงานกันใหม่มันก็เหนื่อยถูกป่ะหลายบริษัทเองก็ยังไม่เอาใช่ไหมครับหลายบริษัทก็บอกว่าเอ้ยงั้นไม่อยากให้ไม่เอาคนกลุ่มนี้เสียเวลาสอนงานนะครับ ก็คือเขาไม่ให้โอกาสอะ <laughs> ใช่ไหมฮะเราก็ต้องขวนขวายไปทีนี้ตรงเนี้ยผมต้องพูดให้เรื่องสำคัญมากๆนะฮะคือว่า เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนสายงานทำได้แต่คุณต้องทำอะไรมากกว่าปกติ คือไม่ใช่แบบว่ายื่นเรซูเม่แล้วก็จบกันนะอันนี้ผมบอกว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ คือเมื่อคุณเริ่มช้ากว่าคนอื่น หรือคุณเสียเปรียบกว่าคนอื่นนะพูดง่ายๆเราเสียเปรียบนะฮะแปลว่าเราต้องทำอะไรมากกว่าคนอื่นมากๆพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากให้มองเห็นนี้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะทำงานการตลาดดิจิตอลคุณต้องเข้าใจก่อนว่าความสามารถในการทำงานการตลาดดิจิตอลมีอะไรบ้างนะครับและไปเพิ่มความสามารถนั้นๆเยอะมากๆนะครับและทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า portfolio ให้ได้นะครับบางคนอาจจะมองว่ามันคือเรื่องของ เรื่องของพวกแบบ certificate ก็ได้อันนี้ผมก็เข้าใจ certificate ก็ได้นะครับบางคนอาจจะพูดถึงเรื่องของการไปทำพวกแบบเว็บไซต์การทำ portfolio หรือการทำงานฟรีแลนซ์อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้มีผลงานติดตัวคือเอาง่ายๆว่า สมมุติถ้าเกิดว่าคุณเดินเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยนะ แล้วเกิดเรามีแค่เรซูเม่เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรซูเม่เราก็ไม่ได้เกี่ยวเรื่องการตลาดดิจิตอลเลยด้วยเนี่ยนะฮะ โอกาสที่เราจะได้งานกลับมามันยากมากถูกป่ะ จริงๆจริงๆเอามันจริงๆสัมภาษณ์ผมว่าก็ยากเลยเพราะว่าเอาแค่ HR เนี่ยหยิบเรซูเม่มาแล้วส่งต่อให้เพื่อผ่านสัมภาษณ์เนี่ยมันยากมากครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง add up อะไรเข้าไปเห็นไหมฮะเราต้อง add up บางอย่างเข้าไปเพื่อที่ทำให้ ถึงแม้ว่านะครับเราจะไม่ได้จบตรงเราก็มีอะไรบางอย่างน่าดึงดูดจนอยากเรียกมาคุย อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ผมสอนอาจารย์ผมสอนบอกว่า ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเกมนะถ้าเราต้องการเปลี่ยนเกมให้ HR นะครับหรือ เรียกว่าอะไร HR หรือแบบว่าคนสัมภาษณ์เนี่ยมองเรานะครับมากกว่าการมองปกติของเขาคือแน่นอนคนส่วนใหญ่มันก็มองปกติก็มองอ่ะจบการตลาดมาเหรอจบคณะไหนจบม.อะไรมาใช่ไหมก็มองก็มองอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ present ว่าเรามีอะไรมากกว่านั้นเราก็ต้องออกแบบ ไอ้เรซูเม่เราใหม่อะใช่ไหมใบประวัติอะไรเงี้ยผมบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเหมือนการเล่าเรื่องอะฮะก็คือแทนที่คุณจะเล่าเรื่องแบบปกติว่าฉันเรียนจบอะไรมาได้เกรดเฉลี่ยอะไรก็ว่าไปซึ่งอันเนี้ยผมว่าใครๆก็เล่าและเล่าแบบเนี้ยเราเสียเปรียบเพราะเราไม่จบตรงเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีเล่าใช่ไหมครับว่าเฮ้ยผมเนี่ยนะครับเห็นโอกาสอะไรบางอย่างแล้วผมได้ทดลองทำนู่นทำนี่ทำนั่นคือเราต้องหาเขาเรียกว่าอะไรฮะ จุดแข็งหรือจุดที่ทำให้นะครับฉันเนี่ยนะครับมีอะไร ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ เรียนจบตรงแต่คุณต้องมองฉันและพิจารณาฉันเพราะฉันทำสิ่งเหล่านี้มาเว้ย เพราะฉันทำสิ่งเหล่านี้มาเว้ยฉันมีพวกนี้เว้ยอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันทำให้เราสู้ได้ใช่ไหมครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยอย่างของผมเองเนี่ยนะฮะ อย่างผมเองผมก็บอก ตอนสมัยผมทำงานนะคือ ผมก็เริ่มต้นจากการที่บอกว่าเอ้ยผมอาจจะแบบไม่จบเรื่องของพวกการตลาดหรือการบริหารมาแต่ผมตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยผมทำงานทำตลอดเลยนะครับผมทำ production ตลอดทำ production ละครเวทีผมทำงานทั้งหลายแบบเบื้องหลังเบื้องหน้านะครับผมทำงานแม้กระทั่งพวกโปรดิวเซอร์ต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองเพราะว่าผมต้องจัดงานนะฮะงานจุฬาวิชาการอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือผมก็มี port ถูกป่ะผมก็สามารถมานั่งอธิบายได้ว่าผมมีทักษะมีความสามารถอะไรซึ่งมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของปริญญาผมเลยแต่ผมบอกว่าผมมีศักยภาพอะไรใช่ไหมครับเนี่ยนี่ก็คือเรื่องของการเอาบางอย่างเนี่ยมาบอกความสามารถเราความสามารถเราไม่ถูกระบุอยู่แค่สิ่งที่ชื่อว่าเรซูเม่มันบอกด้วยอย่างอื่นมากกว่านั้นได้ใช่ไหมครับขณะเดียวกันเองพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บผมก็บอกว่าเฮ้ยโอเคจริงอยู่ว่าผมอาจจะไม่ได้จบด้านการตลาดมาแต่ผมเนี่ยเป็นเจ้าของเพจมีคนตามอ่านอยู่ประมาณหลายหมื่นคนใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็คือผมก็พูดอย่างเงี้ยซึ่งพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บคนก็แบบเฮ้ยก็เรียกมาคุยหน่อยใช่ไหมฮะมันก็ดูมีภาษีใช่ไหมคือคนอื่นอ่ะอาจจะจบอาจจะพูดว่าเขาเรียนอะไรมาแต่ผมบอกว่าผมไม่ได้เรียนแต่ผมทำแล้วอะ คือเขาเรียนแต่เขายังไม่ทำแต่ผมมาทำแล้วแล้วผมเห็นเป็นชิ้นแล้วด้วยนะใช่ไหมฮะ แล้วพอวันหนึ่งผมก็บอกว่าเอ้ยผมไม่รู้ว่าใครทำอะไรแต่ผมรู้ว่าผมเขียนหนังสือ <laughs> ใช่ไหมคือหมายความว่า ผมก็ต้องมีวิธีการเล่นเกมว่าเฮ้ยเมื่อเกมปกติเนี่ยมันวิ่งกันแบบเนี้ยนะกลยุทธ์ของเราในการที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งซึ่งมีปริญญา เป็นตามสายงานปกติได้เนี่ยเราจะต้องสู้ด้วยอะไรใช่ไหมเราต้องสู้ด้วยอะไรเราต้องสู้ด้วยเรื่องของประสบการณ์เราต้องสู้ด้วย portfolio ต่างๆใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคุณจะเปลี่ยนสายงานคุณต้องสู้นะแล้วคุณจะพบว่าเรื่องข้อนี้นะครับไม่ง่ายเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาเราจะได้ portfolio เนี่ยคือคุณต้องการโอกาสถูกป่ะคือเราต้องมีโอกาสในทำงานใช่ไหมซึ่ง แปลว่านะครับโอเควันนี้อาจจะดีหน่อยนะคือคุณสามารถสร้างสื่อตัวเองได้ใช่ไหมครับคุณอาจจะเปิดเว็บไซต์เองอาจจะเปิด Facebook Page เองลอง run ขายของเองอะไรเป็นต้นคือทำให้ตัวเองมีประสบการณ์และสามารถที่จะเอามาเป็น portfolio ได้อันนี้คือเรื่องที่เป็นพื้นฐานก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนอาจจะเลือกที่จะไปรับงานนะฮะไปรับงานที่ อาจจะแบบ ยอมลดค่าตัวแต่แลกกับโอกาส นะฮะแลกกับโอกาสในการที่ฉันได้สามารถได้เข้าไปมีประสบการณ์อะไรบางอย่างได้ผมว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับคือเราคิดว่า ทุกคนเนี่ยนะครับ อยากได้โอกาส ผมก็อยากได้โอกาสทำไมผมไม่อยากได้ผมก็อยากได้ใช่ไหมฮะแต่ ชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับในนิทานนะที่โอกาสมันจะมาเพราะมีเทพเจ้าประทาน <laughs> ผมว่าโอกาสมันก็เกิดขึ้นจากการที่เราสร้างนะครับเราต้องสร้างตัวเองแล้วก็บางครั้งเราต้องยอมเสียอะไรบางอย่างเพื่อได้โอกาสมันมา อันนี้คือสิ่งที่ต้องยอมรับก่อนนะครับและเมื่อทุนเราไม่เหมือนกับคนที่ จบได้ตรงมาอะไรเงี้ยหรือทำงานตรงสายมาอย่างเงี้ยนะฮะแปลว่าการที่คุณจะขอโอกาสอะไรบางอย่างเนี่ยคุณต้องยอมเยอะมากกว่าคนทั่วไปนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญผมแชร์ให้ฟังว่าหลายๆมีงานหลายๆงานนะที่ผมทำเนี่ยผมได้เงินเดือนน้อยกว่าคนอื่นเยอะมากเลยนะ แต่ผมทำเพราะว่าผมต้องการขอโอกาส เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเอาถ้าเกิดว่าผมเรียกเท่าคนทั่วไปอ่ะเรียกเท่าคนปกติอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ไม่เอาผมสิเขาไปเอาคนที่แบบว่าจบตรงสายสิใช่ไหมฮะแต่ว่าเพื่อให้ผมได้โอกาสผมก็ต้องยอมสละ ผมก็ยอมสละอะไรบางอย่างนะครับเพื่อมองมันคือการมองอะไรบางอย่างนั่นเองนี่คือสิ่งสำคัญนะครับมันคือการมองโอกาสขณะเดียวกันเองผมจะพูดเสมอว่านะครับบางครั้งโอกาสมันมาแบบที่เราคาดไม่ถึงด้วยเมื่อโอกาสมันมาแบบเราคาดไม่ถึงเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญมากก็คือว่าเราต้องทำตัวเองให้พร้อมกับโอกาสที่มันจะมาเช่นนะครับเราสามารถที่จะรับงานดีได้ไหมเราสามารถมีทักษะมันก็ย้อนกลับไปว่าเรามีความสามารถนะครับในการที่จะ คว้าโอกาสเหล่านั้นไว้ได้หรือเปล่ามันเองนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องเล่ากันไว้ตรงๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ผู้โลกสวยอ่ะนะครับ คือคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเฮ้ยแบบว่ามันเป็นไปได้น้องมันแบบเอ้ยแบบมันทำได้แค่เราอุตสาหะพยายามผมบอกเลยไอ้พยายามที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้พยายามง่ายๆนะมันมากจริงๆนะฮะมันมากแบบมากๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เวลาที่แบบบางทีมันก็ไป แบบ คือการให้แรงบันดาลใจเป็นเรื่องดี แต่ต้องให้อยู่บนความเป็นจริง ผมพูดแต่ต้นว่าอาคติเรื่องของสายงานมีอยู่ไหมมีครับมันไม่ใช่มันไม่มีมีนะฮะอาคติเรื่องปริญญามีไหมมี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะสู้พวกนี้คุณต้องสู้หนัก และคุณต้องสู้เหนื่อยมาก อย่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนสายงานเราต้องทำอะไรมากกว่าคนอื่น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นคือขอให้คุยเรื่องของความสามารถกับเรื่องโอกาสเอาไว้เยอะๆนั่นเองนะครับและข้อสุดท้ายนะครับเป็นข้อที่ผมอาจจะฟังดูแล้วว่าคุณแกะพูดอะไรบอกว่าเรื่องที่สำคัญ ดวงครับ เรื่องจริงๆนะ <laughs> คือบางทีเนี่ยทุกหมดเนี่ยนะครับมันมาพร้อมกับจังหวะที่ เราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือบางคนบอก คุณแก่แบบพูดในสิ่งที่แบบดูไม่ดูแบบโหมาสายมูเลยผมบอกว่า มันก็พูดยากนะคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยงานว่างพอดีหรือเราได้บังเอิญไปทำงานกับคนนี้พอดีหรือเราได้เจอคนคนนี้พอดีเป็นต้นนะฮะคือในชีวิตผมเนี่ย ผมบอกกันเลยว่า ผมโชคดีในการเจอกับคนหลายๆคนมากอย่างไม่น่าเชื่อคือถ้าเกิดไม่เจอคนนี้เนี่ยผมไม่มาถึงวันนี้หรอก ผมมีโอกาสเจอกับหัวหน้าผมหลายคนเจ้านายผมหลายคนที่ถ้าไม่วันนั้นไม่เจอกันโดยบังเอิญเนี่ยนะฮะไม่มีวันนี้อ่ะ คุณณัฐพัฒน์ไม่ยืนนั่งคุยกับคุณแน่ๆผมกล้าพูดได้เลยนะครับแต่มันเป็นเหตุบังเอิญในหลายอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีคุณก็ต้องพึ่งดวง <laughs> นะครับแต่คุณทำยังไงให้มันดวงนี้ผมก็ไม่รู้แล้วกันนะคุณจะไปสายมูไปบูชาหรือจะไปทำบุญอันนี้ก็แล้วแต่แต่ผมบอกว่าบางครั้งมันก็เป็นอย่างนี้แหละชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ผมเล่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากให้เห็นมิติแล้วกันแล้วว่า เปลี่ยนสายงานนะครับก็ คิดเยอะๆนะครับคิดเยอะๆและเตรียมตัวเยอะๆหากจะทำจริงก็พยายามศึกษา มองและเข้าใจว่าถ้าปกติเนี่ยเขาทำยังไงและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ ชนะเกมที่คนอื่นเข้ามาไม่ปกติคุณก็ต้องทำอะไรมากกว่าปกติ เนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับและ ผมจะถามปิดท้ายไว้แล้วกันว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนสายงานคุณทุ่มเทกับมันได้หรือเปล่า นะครับและเมื่อคุณทุ่มเทกับมันปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้นะ ผมต้องพูดผมก็อยู่บนความเป็นจริงนะมันก็ไม่การันตีว่าจะได้นะฮะเพราะอย่างที่ผมข้อสุดท้ายคือดวงอะถูกป่ะ นะคือสุดท้ายเนี่ยบางทีมันก็มีเหตุปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ บางทีคุณพยายามสุดๆเลยมันอาจจะไม่ได้เลยก็ได้ผมก็มีช่วงเวลาที่ผมพยายามสุดๆแล้วผมก็ไม่ได้เลย นะครับแล้วมันก็รู้สึกท้อเหมือนกันนะฮะ แต่ผมคิดอย่างนี้นะ ผมเคยดูหนังเรื่องนึงหนังญี่ปุ่นนะ เขาปิดท้ายเรื่องนี้เขาบอกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ นะครับคุณอาจจะไม่ได้ย้ายสายงานคุณอาจจะไม่ได้งานที่คุณต้องการนะครับแต่การพยายามอะไรอย่างที่สุด หรือพยายามอย่างเต็มที่มากๆมันจะเป็นประโยชน์อะไรบางอย่างเราในอนาคต ไม่มากก็น้อย ซึ่ง ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะผมเจอกับมาตัวนะครับหลายครั้งผมเองผมก็ ไม่สำเร็จ ผมสมัครงานหลายที่เขาก็ปฏิเสธผมนะครับเขาก็ไม่ได้เอาผมด้วยนะฮะ นะครับไม่บางคนบอกโอ้คุณแก่สมัยก่อนหรอสมัยนี้แหละ ไม่ได้ไปไกลหรอกนะครับปี2ปีที่ผ่านมานี่เองอะไรเงี้ย ก็สมัครงานอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ไม่เอาผมใช่ไหมฮะ แต่ข้อการพยายามของเราอย่างถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องบางอย่างและเราก็โตอะไรบางอย่างมากขึ้นอย่างน้อยๆเราก็ได้ศักยภาพมากขึ้นนะครับพอศักยภาพมากขึ้นปุ๊บแม้ว่าวันนี้เราไม่ได้งาน ในอีกอนาคตเราจะได้งานก็ได้ ใช่ไหมครับ และพอเรามีศักยภาพพร้อมวันนั้นเนี่ยโอกาสมาถึงเนี่ยมันก็คุยกันง่ายนั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ให้กำลังใจไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันนะฮะใครไม่เห็นด้วยยังไงก็บอกกันได้นะครับโอเคนะฮะแล้วติดตามการไปสดหน้านะครับผมวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ